สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 สิงหาคมค่ะ ตลาดหุ้นโลกฟื้นตัวต่อเนื่องหลัง Black Monday ดัชนีความกลัววิกปิดเมื่อวาน 18.12 ต่ำสุดในเดือนนี้ เงินเฟ้อผู้ผลิต PPI สหรัฐกรกฎาคมต่ำกว่าคาด กดยิวพันธบัตรลง ดอลลาร์อ่อนค่าต่ำกว่า 35 บาท นักลงทุนรอฉลองชัย US CPI ทุ่มครึ่งคืนนี้ ถ้าชะลออีกก็จะช่วยเคลียร์ให้เฟดลดดอกเบี้ยสักทีเดือนหน้า และข่าวล่าจากญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีคุณคิชิดะจะไม่สมัครชิงตำแหน่งประธานพรรค LDP ในการประชุมเดือนกันยายนค่ะ เราย้ำวิวหุ้นญี่ปุ่นน่าลงทุนระยะยาวค่ะ ด้วยธีม Revaluation Rally การเมืองค่อนข้างนิ่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นโยบายการเงินและการคลังมักใช้ท่าเดิมๆ พอเศรษฐกิจแผ่วก็ออกแพ็กเกจกระตุ้นการคลังขนาดใหญ่หลายล้านล้านเยน ต้องออกบอนด์เยอะแค่ไหน BOJ ช่วยซื้อได้ แม้เงินเฟ้อเกินเป้า แต่ขาดดุลงบประมาณหนี้สาธารณะสูง BOJ จึงขึ้นดอกเบี้ยยาก เงินเยนอาจไร้ทิศทางชัดเจน รายได้กำไรบริษัทญี่ปุ่นอาจไม่โดดเด่น แต่ความไม่แน่นอนลดลง น่าจะหนุนตลาดญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นได้ด้วยธีม Revaluation ราคาหุ้นถูกยกระดับให้แพงขึ้นในระยะยาวค่ะ BOJ คงไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยฝืนตลาดอีกแล้ว เพราะได้บทเรียน Black Monday แบงก์ชาติญี่ปุ่นจึงน่าจะปรับท่าทีจาก ahead of the curve เป็น behind the curve คือรอให้เศรษฐกิจดีอย่างชัดเจนจนตลาดเห็นชอบ ถึงจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปได้ หุ้นญี่ปุ่นเคลียร์ความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายแล้ว ความเสี่ยงลดลง เท่ากับน่าลงทุนยิ่งขึ้นค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,297.79 จุด บวก 0.06% มูลค่าการซื้อขาย 40,546 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งแคบทรงตัว แรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานสลับแรงขายหุ้นที่ MSCI คัดออก ขณะที่นักลงทุนยังขอรอลุ้นปัจจัยสำคัญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีวันนี้ แม้กระทรวงการคลังแถลงกองทุนรวมวายุภักษ์วงเงิน 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาทเป็นข่าวดี แต่ตลาดยังไม่ตอบรับมากนักทำให้แกว่งไซด์เวย์ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 160,073 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.32% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 35 บาท 15 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทและสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาคแข็งค่ายกเว้นเงินเยน เนื่องจากวันจันทร์ราคาทองคำพุ่งขึ้นไปราว 30 ดอลลาร์ ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดพุ่งขึ้นกว่า 3% ทะลุระดับ 36,000 จุด เนื่องจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวขึ้นตามหุ้นในกลุ่มเดียวกันในตลาดหุ้นสหรัฐ ตลอดจนได้แรงหนุนจากเงินเยนที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ 1,632.51 จุด บวก 3.45% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย โดยปรับตัวตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในเอเชียที่ดีดตัวขึ้น ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนในวันพฤหัส ซึ่งรวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 2,867.95 จุด บวก 0.34% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 400 จุดในวันอังคาร หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ดาวโจนส์ปิดที่ 39,765.64 จุด บวก 1.04% S&P 500 ปิดที่ 5,434.43 จุด บวก 1.68% และ NASDAQ ปิดที่ 17,187.61 จุด บวก 2.43% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันอังคารที่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 2 สัปดาห์ ขณะที่นักลงทุนมีความหวังมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายน CC40 ปิดที่ 7,275.87 จุด บวก 0.35% DAX ปิดที่ 17,812.05 จุด บวก 0.48% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,235.23 จุด บวก 0.30% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย PPI ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารลงไป 2.14% ปิดที่ 78 ดอลลาร์ 35 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลน้อยลงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สงครามในตะวันออกกลางจะลุกลามเป็นวงกว้าง อันเนื่องมาจากอิหร่านยังไม่ได้ดำเนินการตามคำขู่ที่จะโจมตีอิสราเอลเพื่อตอบโต้กรณีแกนนำกลุ่มฮามาสถูกลอบสังหารในกรุงเตหะราน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 1.96% ปิดที่ 80 ดอลลาร์ 69 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารหลังสหรัฐเปิดเผย PPI ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความหวังมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน นอกจากนี้ค่ะ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 0.15% ปิดที่ 2,507 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ